สุดท้ายแล้วเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะในเรื่องของการ
ครับ
แก้ไขในครั้งนี้ค่ะ
ก็ในส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมได้ทำความเห็นส่วนตนโดยสังเขปเอาไว้รวมทั้งหมด 25 หน้านะครับก็มีหลากหลายประเด็นนะฮะแล้วก็บางประเด็นก็เห็นตรงกันกับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่บางประเด็นก็เห็นค้านจากกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หลากหลายประเด็นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของหมวด 1 หมวด 2 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถแก้ไขได้ไม่ได้ต้องห้ามนะครับแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาก็มีการแก้ไขมาแล้วนะครับแล้วถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแก้เพื่อให้มันสอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยมันก็ต้องแก้ได้นะครับทั้งนี้ภายใต้กรอบระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สภาเดี่ยวนะครับผมสนับสนุนให้ต่อไปนี้ประเทศไทยควรจะมีสภาเดี่ยวได้แล้วนะครับเรื่องของ เพิ่มเติมบทบัญญัติเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหารเข้าไปในรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของการแก้ไขที่มาขององค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของระบบการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมไปถึง การแก้ไข ระบบกระบวนการนิติบัญญัตินะครับที่จะเพิ่มอำนาจให้กับสภามากยิ่งขึ้นเพิ่มบทบาทให้กับฝ่ายค้านมากยิ่งขึ้นตลอดจนการสร้างหน่วยงานใหม่ๆเช่นผู้ตรวจการกองทัพนะครับผู้ตรวจการศาลนะครับความเห็นทั้งหลายเหล่านี้ผมเขียนเอาไว้อยู่ใน ความเห็นส่วนตนนะครับแล้วก็ถ้าหากมีโอกาสในวันนี้ก็จะขออนุญาตประธานสภาลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
อาจารย์คะในมุมของอาจารย์สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราหรือว่าการยกร่างมันจะเป็นไปได้เร็วกว่าและเป็นไปได้จริงกว่าคะอาจารย์
ครับ จริงๆมันทำพร้อมๆกันได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือว่า ตอนนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวอีก2สัปดาห์นะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีสสรเพื่อไปทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะเข้าสภานะครับก็ถกเถียงกันว่าจะเอารูปแบบที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอหรือเอารูปแบบของพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอก็เดี๋ยวถกเถียงกันนะครับแต่กว่าจะมีสสรนะครับ กว่าจะไปประชามติให้มีสสรกว่าจะเลือกตั้งสสรกว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กว่าจะผ่านรัฐสภากว่าจะผ่านประชามติกว่าจะออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆกว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่แบบสมบูรณ์แบบเนี่ยผมคิดว่าเผลอๆรัฐบาลชุดนี้อยู่ครบ4ปีไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยระหว่างทางก่อนที่มันจะไปถึงวันนั้นเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขรายมาตราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตราที่มันเป็นปัญหาจริงๆของระบบรัฐธรรมนูญ 60 ไม่ว่าจะเป็น 279 ซึ่งรับรองความชอบด้วยรัฐธรรมนูญและความชอบด้วยกฎหมายของประกาศคำสั่งคสช.เอาไว้ตลอดกาลเรื่องของการยกเลิกสว250 คนกลับไปใช้ระบบสวปกติมีอำนาจตามระบบปกติไม่ต้องมีอำนาจเรื่องนายกไม่ต้องมีอำนาจเลือกเกี่ยวกับกฎหมายปฏิรูปประเทศนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งระบบพรรคการเมืองนะครับหรือถ้าไปให้ไกลกว่านั้นถ้ามีโอกาสก็ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขการได้มาซึ่งองค์กรอิสระด้วยระหว่าง ทางจนกว่าจะไปมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเราสามารถกระทำการแก้ไขรายมาตราในสิ่งที่จำเป็นได้เพื่อให้บรรยากาศการเมืองไทยมันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทยอยกลับเข้าสู่ระบบปกติ
ข้อเสนอของนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่อยู่ข้างนอกนะโดยเฉพาะการผลักเพดานขึ้นไปข้อเสนอเหล่านี้ควรจะได้รับการถกเถียงในสภาด้วย
ผมเห็นว่าสภาเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนมากนะครับที่ชุมนุมกันทั่วประเทศแล้วเดี๋ยวก็คงจะมากขึ้นอีกในวันที่ 19 กันยาและเดือนถัดๆไปนะครับประเด็นหนึ่งที่เขาพูดกันก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเมื่อนอกสภาพูดแล้วนะครับในสภาในฐานะผู้แทนประชาชนนะครับก็เป็นสิทธินะครับและผมเห็นว่าเป็นหน้าที่ด้วยที่จำเป็นจะต้องพูดนะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองใดๆทั้งหมดนี้ยังอยู่ภายใต้ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับตามกรอบกติกาของ